หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร KGB ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 5 เกือบ 9 โมงเช้าของวันเดียวกันนั้น เมื่อเสร็จอาหารเช้าแล้วพันเอกนอร์แมนต้องเร่งงานด้านการข่าวเกี่ยวกับนักศึกษาวิทยาลัยครูซึ่งคาดว่าพวกนั้นต้องมีการเคลื่อนไหวแน่หลังจากรู้เรื่องการสังหารหมู่ผู้นำทั้ง3ของเขา หลักฐานร่องรอยการตายแสดงให้เห็นเลยว่าคนร้ายใช้อาวุธที่มีขีดความสามารถและประสิทธิภาพสูงมากจากเหตุการณ์หน้าบาร์บลูเบิร์ดกระทั่งถึงบริเวณสังหารคนสั่งการของนักศึกษาต้องรู้ว่าเป้าหมายงานนี้เป็นใครนั่นก็คือข้อสรุปว่าใครคือคนร้ายในคดีนี้ พันเอกนอร์แมนจะสั่งการแก้ปัญหานี้อย่างไรนักล่ารับจ้างไม่สนใจเพราะไม่ใช่หน้าที่ทั้ง12คนครบทีมปรากฏตัวอีกครั้งณห้องควบคุมเชลย นางแก้วสาวฉายาเพชฌฆาตนิ้วมือดำคือภารกิจ ที่ห้องซักถามหรือห้องรีดข่าวเพชฌฆาตนิ้วมือดำถูกนำตัวเข้ามาให้ปรากฏแก่สายตาซึ่งกันและกันแล้วแสงไฟให้ความสว่างตามปกติจนสามารถเห็นหน้ากันได้อย่างชัดเจนนางแก้วสาวซึ่งบัดนี้แปลสภาพมาเป็นเหยื่อสังหารหลังจากจนมุมฝ่ายตรงข้ามยังคงรักษาอากัปกิริยาปกติได้อย่างแนบเนียนไม่ปรากฏแววตาแห่งความหวาดกลัวไม่มีเสียงคำพูดเอื้อนเอ่ยร้องขอชีวิตหรือจะปฏิเสธว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์กระทั่งถูกจับผิดตัวไม่สะทกสะท้านแม้รู้ดีว่าคนทั้ง12คนเบื้องหน้านี้เป็นใครและคนของมันเองใครบ้างเคยสัมผัสเกมมาก่อนเรานักล่ารับจ้างก็ใจสปอร์ตพอที่จะละเว้นซึ่งการพันธนาการนางแก้วสาวจึงยังมีอิสระดังนั้นจึงเดินรี่ไปยังเก้าอี้ตัวที่ได้รับคำบอกขาขวายกขึ้นไขว่ห้างทับขาซ้ายโชว์ปลีน่องภายใต้มินิสเกิร์ตตามสมัยนิยมของคนหากินกลางคืนแขนขวายกข้ามไปข้างหลังแล้วพาดกับพนักพิงเก้าอี้จนทำให้มิ้วขนาดค่อนข้างบิ๊กถูกรั้งถูกอัดด้วยเสื้อยืดตัวฟิตเน้นความอวบอัดอย่างท้าทายหน้าท้องราบแบนเอวคอดกิ่วรับกับสะโพกผายกว้างและทรวงอกที่พุ่งชันราวประติมากรรมชั้นเอกแห่งสรีระศิลปะพิจดูใบหน้าแล้วต้องยอมรับว่านางแก้วสาวคนนี้จัดว่าค่อนข้างสวยเหมาะอย่างยิ่งหากจะใช้รูปสมบัติที่ธรรมชาติบรรจงสร้างมาก่อประโยชน์งานสายลับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีจุดอ่อนอยู่กับเรื่องเซ็กนั้นจะถลำลึกได้นางแก้วสาวคนนี้จึงใช้เรื่องนี้มาทำงานอย่างง่ายดายที่สุด นักล่ารับจ้างทั้ง12คนประจำอยู่ตามมุมต่างๆภายในห้องใกล้บ้างไกลบ้างตามสะดวกคงทิ้งให้เป็นภาระและโอกาสแก่จ่าดาวเหนือเพียงคนเดียวที่จะชื่นชมโฉมสครานบนเรือนร่างนั้น เชื่อเถิดว่าสถานการณ์อย่างนี้นักล่ารับจ้างไม่มีอารมณ์หรือจิตปฏิพัทธ์ต่อเพศตรงข้ามแน่หลายอย่างในเรือนกายจะถูกสเปคก็ตามแต่เรื่องนี้จะยังไม่คิดในตอนนี้เหตุการณ์ข้างหน้าต่างหากที่ต้องครุ่นคิดและปัจจุบันคือทำอย่างไรจึงจะได้ข่าวสารจากปากนางแก้วหุ่นสวยคนนี้ อเมริกันคนหนึ่งโผล่ประตูเข้ามาพร้อมด้วยกล่องกระดาษขนาดเขื่องภายในบรรจุสิ่งของตามต้องการโดยการสนับสนุนของพันเอกนอร์แมนจากคำร้องขอของจ่าดาวเหนือ ทั้งหมดนั่นคืออุปกรณ์ในการทำงานทั้งสิ้นมันคือเครื่องมือที่ออกมาจากแนวความคิดของนักฆ่าจอมอัจฉริยะนั่นเอง ลูกทีมไม่สนใจถามหรือตามมาดูแม้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ตามเพียงแค่รู้อยู่เต็มอกว่าหัวหน้าทีมคนนี้มีวิธีการกระทำต่อเหยื่อสังหารแต่ละรายแต่ละคนไม่เคยซ้ำแบบกันเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาช่างสรรหากรรมวิธีเหล่านี้มาจากไหนไม่เคยพูดไม่เคยคุยหรือปรึกษาค้นหาสิ่งแปลกใหม่กับใครทั้งสิ้นถึงเวลาทำก็ทำเลยอย่างคราวนี้เป็นต้น ก่อนหน้านั้นจ่าดาวเหนือไม่ได้พูดเรื่องนี้กับใครทั้งสิ้นแม้แต่พันเอกนอร์แมนเองบอกแต่ว่าต้องการเครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างแล้วจัดหามาให้ด้วยก็แล้วกันส่วนวิธีการใช้ไม่จำเป็นต้องพูดหรืออธิบายอเมริกันส่งของกลับไปแล้วเพราะไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องมาดูมารู้หรือเสนอหน้าจ่าดาวเหนือจึงสั่งการทันที ชาติเล็กเอาอีนี่นอนหงายเข้าเครื่องยึดตรึงบนโต๊ะยาวกลางห้องสิ สงสัยว่านางแก้วสาวคนนี้จะรู้เรื่องภาษาไทยทันทีที่สั่งเสร็จมันลุกขึ้นยืนแล้วเดินนำไอ้เล็กไอ้ชาติไปยังโต๊ะยาวซึ่งมีอยู่เพียงตัวเดียวตรงกลางห้องโดยสองคนนั้นไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัวมันเลยแม้แต่น้อยไปถึงมันก็จัดการขึ้นนอนหงายเหยียดขาเหยียดแขนชูเหนือหัวพร้อมให้ห่วงเหล็กยึดตรึงซึ่งออกแบบสร้างมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะคล้องยึดพันธนาการที่ข้อมือข้อเท้า สองที่พอ หมายความว่าให้ยึดแค่ข้อมือข้อเท้าทั้งสองหัวเข่าโคนขาเอวลำตัวทรวงอกและคอไม่ต้องยึดเพราะยังไม่มีแผนจะใช้ จ่าดาวเหนือเหลือบสายตามองจุดยั่วเซ็กบนเรือนร่างยามนอนหงายราบพร้อมรับศึกหัวเราะหึหึในลำคอไม่ใช่อาการของคนใกล้พิศวาสแต่อย่างใดแต่เขากำลังขย่มใจขย่มโทสะอย่างมากเกรงว่างานนี้จะล้มเหลวหากระงับใจฆ่าด่วนกับมันไม่ได้อีนี่กวนอาวุธเป็นที่สุดท่าทางหญิงยโสโอหังไม่หวาดหวั่นต่อความตายความทารุณที่กำลังจะถึงตัวแม้แต่น้อยมันกล้าดีอย่างไรจึงเดินเข้าเครื่องทรมานได้อย่างไร้ความรู้สึก ทุกอิริยาบถนี้พร้อมแล้วกับเกมทารุณกรรมหรือจะเป็นเกมใดก็แล้วแต่แม้แต่เกมกามกรีธาก็ยังไหว ไอ้เล็กไอ้ชาติผลักกลับไปยังเก้าอี้ตัวเก่าเมื่องานเสร็จไม่เพียงแต่จ่าดาวเหนือคนเดียวเท่านั้นที่ต้องพึ่งบุหรี่ดับอารมณ์นักล่ารับจ้างคนอื่นๆเมื่อเห็นภาพอาการนั้นต่างก็ตกอยู่ในสภาพทางอารมณ์เดียวกันทั้งสิ้นบางคนจึงอาศัยบุหรี่บางคนใช้หมากฝรั่งหรือแม้แต่กาแฟซึ่งเอามาจากห้องข้างเคียงจ่ายุทธพงศ์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ใช้อาการเดินไปเดินมามือเท้าเอวมองดูปลายเท้าตัวเองเขี่ยเศษอิฐเศษดินซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนเขี่ยเล่นเพราะไม่รู้จะทำอะไร จ่าดาวเหนือคาบบุหรี่ในปากมือถือกล่องกระดาษใบนั้นเข้าหาสาวแก้วอย่างใจเย็นหยีตาเล็กน้อยเพราะควันลอยใส่แล้วหยิบสายยางซึ่งปลายด้านหนึ่งสอดเข้าไปในขวดเปล่ากับอีกปลายมีเข็มเหมือนเข็มฉีดยาติดอยู่ท่าทางนั้นสาวแก้วอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองดูคงเป็นเพราะอยากรู้ว่าเกมนี้จะเล่นอย่างไรนั่นแหละมันจะรู้หรือไม่แต่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือริมฝีปากเม้มแน่นกรามขบกันจนเป็นสันนูนปลายเท้ามีอาการสั่นเล็กน้อยลำตัวเกร็งพอมองเห็นนี่คือความรู้สึกจากส่วนลึกสุดของสัญชาตญาณ อันว่าคนเหล่านั้นแม้จะได้รับการฝึกฝนให้อดทนต่อความเจ็บปวดจากเกมทรมานหรือความตายความทารุณที่ศัตรูหยิบยื่นให้มาอย่างหนักสักเพียงใดก็แล้วแต่แต่เมื่อเวลานั้นมาถึงจริงๆเข้าก็อดทนไม่ไหวต้องเผลอแสดงความรู้สึกภายในอันแท้จริงออกมาให้เห็นให้จับได้จนได้นั่นแหละ จ่าดาวเหนือวางมือบนท่อนแขนสาวแก้วอย่างนิ่มนวลเหมือนกลัวจะถูกหาว่าแต๊ะอั๋งพลันอีกมือซึ่งถือเตรียมสายยางที่ปลายมีเข็มฉีดยาติดอยู่ก็ปักเข้าไปในเนื้อบริเวณต่ำกว่าข้อศอกเล็กน้อย เข็มฉีดยาปักเข้าไปแล้วคนปักใช้ความชำนาญสายปลายเข็มเล่มนั้นอยู่ชั่วครู่กระทั่งสายเลือดสีแดงสดพุ่งไหลออกมาตามสายยางจึงหยุดสายเข็มใช้เทปยางยึดท่อนสายยางกันหลุดไว้แล้วปล่อยมือทั้งสอง สายตาเหลือบมองดูเลือดไหลตามท่อยางสู่ขวดอย่างเชื่อมั่น รีดเลือดหรือรีดข่าววะเนี่ย เสียงลูกน้องสองคนซุบซิบกันเพราะไม่รู้ว่าหัวหน้าทีมมีแผนอย่างไรบ้าง ถึงกระนั้นก็ยังเห็นด้วยกับวิธีการทรมานแบบนี้เพราะคนเรานั้นถ้าเลือดไหลออกมาซะแล้วย่อมไม่ดีแน่นี่ไม่ใช่การรับบริจาคเลือดเพราะไม่จำเป็นต้องเขย่าขวดป้องกันเลือดจับตัวแต่อย่างใดไม่มีการให้คนถูกเจาะเลือดขยุ้มกำปั้นมือเพื่อเร่งเลือดทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ อาการของสาวแก้วขณะเลือดออกก็คือหลับตาปีเกมนี้แม้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ความตายนั้นเชื่อเถอะว่ามันแสนจะทารุณเพราะเมื่อร่างกายขาดเลือดเสียแล้วชีวิตจะอยู่ได้อย่างไรความตายความทารุณชนิดไม่มีความเจ็บปวดอีแก้วคนนี้คงต้องยอมรับว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดหากรอดกลับไปได้คงต้องเอาไปใช้บ้างแน่ เกือบ15นาทีเลือดขวดนั้นเต็มแล้วด้วยปริมาณความจุไม่น้อยกว่า300 ซีซีจ่าดาวเหนือยังไม่อิ่มเอมใจจัดการย้ายสายยางเข้าขวดที่2ทันทีแล้วจับตาดูเลือดสีแดงนั้นต่อไปกระทั่งขวด2เต็มก็เอาขวด3ต่ออีกขวดจากนั้นจึงมีขวด4อีกขวดเราจึงถอดเข็มดูดเลือดออกจากผิวเนื้อใช้ปลายนิ้วคลึงเบาๆเพื่อให้เส้นเลือดต่อกันอย่างเก่าตามธรรมชาติที่คนยังไม่ตายจะพึงเป็นไปได้ แวบหนึ่งของสายตากวาดสำรวจตามเนื้อตัวช่วงไม่มีผ้าปกปิดคนผิวขาวเหลืองอย่างแก้วยามนี้กลายเป็นซีดเหมือนไก่ต้มไม่มีผิดเลือดที่เคยใช้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตบัดนี้ถูกลดจำนวนลงไปมากแล้วร่างกายจึงเกิดอาการสวิงสวายคล้ายจะเป็นลมเจียนจวนจะหมดความรู้สึกให้ได้นักล่ารับจ้างเห็นเหตุการณ์แล้วรู้สึกผ่อนคลายความเครียดในอารมณ์ได้บ้าง หลังเกมรีดเลือดผ่านไปตั้งชั่วโมงมองดูการกระทำของหัวหน้าทีมอย่างเงียบๆไม่คิดแม้จะถามว่าเกมอะไรต่อไปเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาคำตอบคงออกมาเองนั่นแหละและนี่ก็เช่นกันเมื่อจ่าดาวเหนือใช้หลังมืออังลมหายใจแถวๆจมูกเพื่อดูว่านางแก้วสาวยังเป็นปกติดีอยู่หรือไฉนหัวเราะในลำคออีกครั้งด้วยความสะใจหยิบเข็มฉีดยาที่มีหลอดพลาสติกสีเขียวอยู่โคนเข็มขึ้นมาจากกล่องกระดาษจัดการดึงปลอกหุ้มปลายเข็มออกแล้วปักลงบนแขนเดิมต่ำกว่ารอยเจาะเลือดเล็กน้อยบีบหลอดพลาสติกทางโคนให้น้ำยาในนั้นเดินผ่านเข็มเข้าสู่ร่างกายอย่างไม่เร่งรีบนัก มอร์ฟีนมอร์ฟีนนี่หว่า ไอ้มนคนเป็นหมอประจำชุดรู้จักดีเพราะสัมผัสสิ่งนี้อยู่ทุกๆครั้งคราวออกภารกิจไอ้เชษนั่งอยู่ข้างๆให้สงสัยจึงต้องกระซิบถามเพื่อน ให้มอร์ฟีนมันทำไมวะ ไม่ให้มันตายสิวะอ๋อแล้วถ้างั้นจะไปเจาะเลือดมันทำไมแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาวะกูละเงง ทั้งสองคนยังไม่ได้ถามตอบอะไรกันอีกจ่าดาวเหนือหันมาสั่งการต่อทันที เล็กชาติถอดยึดตรึงเอาไปขังไว้อย่างเดิม สองคนทำตามอีกครั้งแม้ในใจจะมีแต่ความลังเลสงสัยแต่ก็ไม่กล้าถามเพราะกลัวจะถูกอำว่าฉลาดน้อยหรือไม่ก็อย่างอื่นสารพัดที่หัวหน้าทีมจะสรรหามาอำคนให้หน้าแตกเล่นๆหลายคนจึงเข็ดขาม ยามนี้สาวแก้วชายาเพชฌฆาตนิ้วมือดำไม่หลงเหลือริ้วรอยอะไรอีกต่อไปแล้วทันทีที่ร่างถูกประคองลงจากเตียงให้เท้ายืนสัมผัสพื้นห้องก็ต้องล้มเพลขาทั้งสองข้างไม่มีกำลังแม้จะยันร่างไม่มีแม้เรี่ยวแรงจะปิดป้องกระโปรงตัวสั้นที่เปิดจนเห็นกางเกงในสีแดงเพลิงตัวกระจิตที่ใช้ยั่วกิเลสคน เวียดกงว่าแน่แต่เมื่อมาเจอเข้ากับเหล่านักล่ารับจ้างเวียดกงก็หมดศักดาเดชไปได้เหมือนกัน ไม่มีใครสนใจกับร่างอวบอั่นสัญลักษณ์ทางเซ็กอีกต่อไปสวยแค่ไหนก็เห็นจะรับประทานไม่ลงแน่สาวแก้วที่ทรุดลงกองกับพื้นไอ้สองคนนั้นก็ไม่สนใจจะประคองให้ลุกขึ้นยืนไม่สนใจว่ามันจะใช้เท้าเดินได้หรือปล่อยให้อยู่ในท่านอนหงายหิ้วแขนทั้งสองข้างแล้วออกแรงลากไปกระทั่งถึงจุดหมายจัดการส่งมอบให้กับยามผู้ควบคุมแล้วพาออกมาโดยไม่สั่งการส่งเสียใดๆทั้งสิ้น มน เดี๋ยวอัดมอร์ฟีนเข้าไปในตัวมันทุกๆ6ชั่วโมงเลยนะ สั่งการก่อนเอนกายลงบนโซฟาเพื่อพักผ่อนสมองที่เกร็งเครียดมานานขณะเดียวกันก็เพื่อเปิดอารมณ์ให้ว่างจะได้คิดค้นหาเกมทรมานใหม่ๆต่อไปอีก พี่จะให้มอร์ฟีนมาอีกทำไม อ๋อเรื่องแค่นี้เองเหรอที่พวกมึงสงสัยกันน่ะกูจะใช้มอร์ฟีนเป็นเครื่องล่อให้มันเปิดปากเผยความลับออกมาเว้ยเอาให้มันติดให้ได้แล้วพอมันอยากขึ้นมาเราก็หาทางบีบบังคับเอาความลับจากมันตอนนั้นแหละกูจะดูซิว่าระหว่างอุดมการณ์กับยาเสพติดอย่างไหนมันจะรุนแรงกว่ากัน แล้วทำไมพี่ไม่ใช้ยากล่อมประสาท ไอ้มนหมายถึงยาชนิดใหม่ที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายใครแล้วประสาทและความรู้สึกทั้งหมดจะตกอยู่ในสภาพไร้การควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในความทรงจำจะเผยออกมาจนหมดเปลือกเมื่อถูกถามไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีความรู้สึกไม่มีความรับผิดชอบไม่รู้ผิดรู้ถูกใครจะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ได้ทั้งนั้นแม้แต่สั่งให้ฆ่าตัวตาย ไม่ได้ผลว่าพวกเวียดกงมันรู้จักฤทธิ์ยาพวกนี้ดีแล้วมันก็ถูกทดสอบมาแล้วด้วยมันรู้ยิ่งกว่าเราซะอีกนะว่าเรามียาแบบนี้ใช้มึงสังเกตหรือเปล่าว่าอีนั่นมันไม่ได้กลัวได้เกรงเลยสักนิดว่าเราจะทรมานมันด้วยวิธีไหนมันพร้อมแม้แต่การใช้ยากล่อมประสาทที่มึงว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นกูจะเล่นมันด้วยมอร์ฟีนนี่แหละเล่นจนกว่ามันจะติดงอมแงมแล้วก็ปล่อยตัวมันไปจากนั้นเราจะได้เจอเพื่อนของมันเพราะเพื่อนมันนั่นแหละที่จะต้องเอามันไปดูแลแล้วก็ไปหามอร์ฟีนในตลาดมืดเอาไปส่งส่วยให้มันถึงเวลานั้นแล้วมึงคิดว่าพอจะมีทางทำอะไรได้สักอย่างไหมเล่าเรื่องเล็กเลยพี่ถ้าถึงเวลานั้นรับรองได้ทุกๆอย่างแจ๋วเลยพี่เรื่องทำบาปทำกรรมเนี่ยพี่ถนัดนักโถไอ้เวรเดี๋ยวกูถีบให้ ยังไม่ทันจะได้นอนพอดีอเมริกันส่งของคนเดิมกดออดโผล่ประตูเข้ามาเรายื่นซองเอกสารสีน้ำตาลขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ให้แล้วจากไปด้วยอาการเดิม เฮ้ยนี่ไงสหายเดืองวันเลประวัติพร้อมรูปถ่ายมาแล้วเว้ย จ่าดาวเหนือเปิดซองออกเราร้องบอกทุกคนในทีมงานพอเรื่องนี้ทุกคนควรจะรับรู้เอาไว้เพื่อมีความจำเป็นในภายหน้า ลูกทีมรับไปดูหัวหน้าทีมก็อ่านรายละเอียดต่อไปอีกตามเอกสารที่แนบมา สหายเดืองวันเลหรือพันโทเดืองวันเลหรือท้าวลันดาจันวงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายก่อวินาศกรรมสังหารบุคคลสำคัญจบการศึกษาด้านนี้มาโดยเฉพาะจากฮานอยมอสโกและคิวบามีประสบการณ์เกี่ยวกับงานด้านนี้มากกว่า12ปีปัจจุบันรับงานและประสานงานกับนายดิวานอฟสกี้ในสถานทูตรัสเซียประจำลาวรายละเอียดของนายดิวานอฟสกี้แยกมาในซองนี้แล้วภารกิจล่าสุดที่สหายเดืองวันเลได้รับก็คือสังหารบุคคลทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ให้กับกองกำลังทหารสหรัฐประจำลาวคนต่างชาติให้สังหารทุกคนคนลาวให้สังหารเฉพาะที่สำคัญยกเว้นทหารสหรัฐ ประโยคสุดท้ายของข้อความมีการขีดเส้นใต้จ่าดาวเหนือมองแล้วก็รู้ทันทีว่านี่คือลูกเล่นลูกอำของพันเอกนอร์แมนเพราะความจริงนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เวียดกงจะละเว้นทหารสหรัฐแต่ถ้าจะพูดใหม่ว่าทหารสหรัฐคือเป้าหมายอันดับหนึ่งที่ต้องสังหารให้ได้ก่อนแล้วก็อาจจะถูก